สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ชื่อตอนว่าต้องใช้กำลัง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทั้ง หกสิบแปด ท่านในตอนนี้นะครับ พวกคุณคือกำลังใจที่ดีมากๆนะครับสำหรับผม มันทำให้ผมอยากทำคลิปต่อๆไป เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นั้นมีคนเห็นคุณค่าและรอติดตามมันอยู่ ฝากกลุ่ม LINE Open Chat ที่ใต้ลิงก์ด้วยนะครับ มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์แนะนำคุยกันได้เลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ฮันเซนก็กำลังเสียท่าให้กับสองพี่น้องแองเจล่าแล้วก็แอนเดล่านะครับ เพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยก็มี skill ที่โกงมากๆเลยก็คือสามารถถ่ายทอดพลังให้แก่กันได้ หลังจากทั้งสองคนรวมพลังกันนะครับ สมดุลของพลังก็พังทลายไปนะครับ แล้วไข่แห่งการเกิดใหม่ก็กำลังจะลอยไปหาแอนโดรานะครับ มาลุ้นกันว่าฮันเซนจะรับมือยังไงและรับมือได้หรือเปล่านะครับ กับตอนนี้เลยครับ ไปฟังกันเลย ว้าว นั่นเป็นเทคนิคที่ทรงพลังอะไรขนาดนี้ ฮันเซนขมวดคิ้ว ในตอนแรกเขาคิดว่าด้วยการช่วยเหลือของผู้นำของปราสาทนภา เขาก็คงจะได้รับพลังแห่งการเกิดใหม่ได้อย่างง่ายดาย แต่สถานการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้ ทหารเซินแค่ต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในสองพี่น้อง วงแหวนที่ผู้นำของปราสาทนภาสอนให้กับเขาก็พอจะมีโอกาสชนะอยู่ แต่ตอนนี้เมื่อพี่น้องทั้งสองคนรวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับหานเซิน เขาก็ไม่สามารถหวังที่จะเอาชนะได้ เมื่อเห็นพลังแห่งการเกิดใหม่ มุ่งตรงไปหาที่แอนโดล่า หานเซินก็พยายามคิดหาหนทางที่จะพลิกสถานการณ์ แต่เมื่อวงแหวนที่ผู้นำของปราสาทนภาสอนให้กับเขาไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี การพยายามดึงดูดพลังแห่งการเกิดใหม่ด้วยพลังชีวิตเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ เนื่องจากพลังชีวิตของเขาอ่อนแอกว่าแอนโดล่า นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องที่มันเป็นการแข่งขันแบบสองต่อหนึ่ง เราไม่ควรจะกังวลมากเกินไป หานเซินกัดฟัน และเริ่มรายวิชากายหยก หลังจากนั้นเขาก็บินเข้าไปหาพลังแห่งการเกิดใหม่ หานเซินอยากจะลองดูว่า พลังระดับมาร์ควิทของกายหยกสามารถแช่แข็งพลังแห่งการเกิดใหม่ได้ไหม เมื่อแอนโดล่าและแองเจล่าเห็นหานเซินพยายามบินเข้าไปหาไข่ติดปีก พวกเขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร พวกเขาแค่หัวเราะด้วยความดูถูก พลังแห่งการเกิดใหม่ไม่ใช่สิ่งที่จะใช้พละกำลังชิงไปได้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับราชันก็ไม่สามารถใช้กำลังเพื่อคว้าพวกมันมาเป็นของตัวเองได้ ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ยิ้ม และหันไปพูดคุยกับหวินฉางคง ผู้อาวุโสหวิน หานเซินเขาช่างไม่มีความอดทนเลยซะจริงๆ เจ้าไม่ได้บอกกับเขาหรือว่าพลังแห่งการเกิดใหม่ไม่อาจจะใช้พละกำลังช่วงชิงไปได้น่ะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่คนหนุ่มจะบ้าบิน พวกเขาก็ควรจะลองทุกอย่าง ในตอนที่พวกเขายังมีเวลาทำได้ หวินฉางคงพูดขึ้น หวินฉางคงคิดว่าหานเซินทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้เขาอาจจะทำไม่สำเร็จก็ตาม ผู้คนที่เอาแต่นั่งเฉยโดยไม่ลองทำอะไร ถือว่าเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุด ไม่ว่าโอกาสจะสำเร็จจะต่ำสักแค่ไหน ทุกคนก็ควรที่จะต่อสู้ให้ถึงที่สุด ดังนั้นถึงแม้พวกเฟเธอร์จะมองว่าหานเซินเป็นเหมือนกับตัวตลก แต่หยินฉางคงเชื่อจากใจจริงว่า หานเซินทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขานับถือการกระทำของหานเซิน เมื่อแสงเทพของกายหยกไปถูกหนึ่งในพลังแห่งการเกิดใหม่ พลังในการแช่แข็งของแสงเทพก็ไม่ได้ส่งผลอะไร พลังพุ่งผ่านไข่ติดปีกไปราวกับว่ามันเป็นเพียงแค่เงา ไม่ได้ผลจริงๆด้วย หานเซินคาดเดาเอาไว้อยู่แล้ว ว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ผิดหวังอะไร แอนโดลาและแองเจล่าแสดงความดูถูกเหยียดหยามยิ่งกว่าเดิม แอนโดลายิ้มเยาะออกมา พลังแห่งการเกิดใหม่ไม่ใช่สิ่งที่จะใช้กำลังชิงไปได้ เจ้าต้องรอให้พวกมันเลือกที่จะเข้าไปหาร่างกายของเจ้าเอง นี่เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรอ พวกเฟเธอร์หัวเราะออกมา พวกเขามองหานเซินราวกับว่าเขาเป็นตัวตลก ขงเฟยได้ดับตะเกียงของเผ่าเฟเธอร์ ดังนั้นพวกเฟเธอร์จึงเกลียดชังเขาเป็นอย่างมาก นอกจากนั้น ขงเฟยยังได้มอบขนนกเทพเจ้าให้กับหานเซินและสเตย์อัปเลด ซึ่งสำหรับเฟเธอร์แล้วนั้น หมายความว่าหานเซินและสเตย์อัปเลดเป็นสุนัขของปราสาทนภา พวกเขาจึงไม่ยอมที่จะให้หานเซินได้พลังแห่งการเกิดใหม่ไปเป็นอันขาด เจ้าจะใช้พลังและคว้ามันไปไม่ได้ ช่างเป็นคนหนุ่มที่โง่เขลาอะไรขนาดนี้ ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ลูบเข่าของเขาขณะที่พูดออกมา ขอพักนิดนึงนะครับ ติด stun ครับ ภาคผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่เป็นผู้หญิงมาตลอดให้ตายมีเขา โอเคครับ เปลี่ยนใหม่เป็นผู้ชายนะครับ ไปฟังกันต่อครับ สระแห่งการเกิดใหม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเฟเธอร์ แน่นอนว่ามันจะช่วยเหลือพวกเรา ผู้อาวุโสอีกคนพูด พวกเราควรจะเตือนพวกเขาว่าอย่าได้เอาพลังแห่งการเกิดใหม่ไปทั้งหมด พวกเขาจำเป็นจะต้องเหลือให้กับฮานเซนบ้าง เพราะยังไงเขาก็เป็นแขกคนหนึ่ง ผู้อาวุโสอีกคนพูดเตือน ทูตของปราสาทนภาขมวดคิ้ว แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงระหว่างเฟเธอร์และปราสาทนภา มันไม่ใช่ว่าเฟเธอร์เป็นทาสของพวกเขา เฟเธอร์มีตัวเลือกมากกว่าแค่ปราสาทนภา แต่ปราสาทนภาได้มอบข้อตกลงที่ดีที่สุดให้กับพวกเขา นั่นเป็นเหตุที่เฟเธอร์เลือกที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทนภา แต่ถึงทางเฟเธอร์จะอยู่ใต้การปกครองของปราสาทนภา พวกเขาก็ยังคงควบคุมเรื่องภายในด้วยตัวเอง ถ้าปราสาทนภาควบคุมเฟเธอร์โดยสมบูรณ์ มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องส่งทูตมาที่โฮลี่เฮเว่นเพื่อประชุมเรื่องในอนาคต ทูตของปราสาทนภาไม่พอใจกับการกระทำของเฟเธอร์ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้มาก เพราะมันจะดูไม่ดีกับปราสาทนภา หวินฉางคงไม่เคลื่อนไหว เขาเพียงแค่มองไปที่หานเซิน ตอนนี้หานเซินจำเป็นต้องพึ่งตัวเอง มันไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ การที่ผู้นำของปราสาทนภาสอนวงแหวนให้กับหานเซินถือเป็นความคิดที่ดี ถึงจะต้องเผชิญหน้ากับดยุคสองคน หานเซินก็สามารถชิงพลังแห่งการเกิดใหม่ส่วนใหญ่มาเป็นของตัวเองได้ แต่แอนโดลาและแองเจล่ามีแสงเทวดาแห่งการพิพากษา และพวกเขายังสามารถถ่ายทอดพลังไปสู่กันและกันได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดยุคทั่วๆไปไม่สามารถที่จะทำได้ เมื่อพลังชีวิตของพวกเขาทั้งคู่รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้แต่ราชันก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพวกเขาได้ นั่นเป็นเพราะครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยเป็นราชันเช่นกัน หานเซินไม่คิดว่าแสงเทพของกายหยกจะได้ผลอยู่แล้ว เขาแค่ใช้มันเพื่อดึงดูดความสนใจเท่านั้น ขณะที่คนอื่นกำลังสนใจกับความพยายามที่ไร้ประโยชน์ของเขา หานเซินก็แอบเข้าไปใกล้ๆรูปปั้นเพื่อเปิดใช้งานใบเสมาราชาแมลงปีศาจ หานเซินไม่สามารถออมมือได้อีกต่อไป เมื่อเห็นว่าพลังชีวิตของอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่ามาก ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไร ถ้าเขาจะล้มเหลว แต่ถ้าเขาทำสำเร็จ หานเซินก็ไม่คิดจะปล่อยให้อีกฝ่ายได้พลังแห่งการเกิดใหม่ไปแม้แต่นิดเดียว เขาจะเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง แสงสีฟ้าปรากฏขึ้นรอบตัวของหานเซินและกักขังพลังแห่งการเกิดใหม่ไว้ภายในทั้งหมด โง่เง่า พลังแห่งการเกิดใหม่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะหยุดเอาไว้ได้ด้วยกำลัง เจ้าจะใช้กำลังเพื่อกักขังพวกมันไว้ไม่ได้ แอนโดล่าหัวเราะ ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ยิ้มและพูด มันเป็นเรื่องดีที่คนหนุ่มจะพยายามจนถึงที่สุด แต่การทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่บ้าบินและก็ดูโง่เขลา จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ตอนต่อไปตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยแปด ชื่อตอนว่าผลประโยชน์ทั้งหมดต้องเป็นของข้า สถานการณ์ดูย่ำแย่เอามากๆเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าตอนต่อไปหานเซินเนี่ยจะแก้สถานการณ์ได้ยังไง รอรับชมได้เลย